ช่างปู้ทำอะไรอยู่ครับ
ครับ สวัสดีครับ นี้กำลังตั้งค่าตู้ control อยู่นะครับ เพื่อที่จะพร้อมส่งนะครับ อันนี้เป็นตู้ control ล้างรถหยอดเหรียญตู้ล้างอัดฉีดนะครับ ตัวนี้จะเป็นสาม channel มีฉีดน้ำฉีดโฟม น้ำประปานะครับ หรือฉีดน้ำฉีดโฟม แล้วก็เป่าลมนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ทั้งหมดจะมีสามช่องนะครับ แล้วก็สามารถหยอดเหรียญได้นะครับ เป็นเหรียญ หนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทได้ทุกเหรียญนะครับผม เดี๋ยวเราพามาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ว่าใช้อันนี้สำหรับฝั่งลูกค้าของเรานะเวลาที่มาหน้าตู้นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะหยอดเหรียญเลยก็ได้ หรือเราจะกดปุ่มข้างหน้าตู้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะดูเวลาแล้วก็ดูว่าเราจะได้เวลามาเท่าไหร่ถ้าเราหยอดเหรียญไปนะครับ สมมุติว่าเราฉีดน้ำนะครับ อ่าช่องที่หนึ่ง หยอดหนึ่งบาทได้มาหนึ่งนาทีนะครับ ช่องที่สอง หยอดสิบบาทได้มาสิบวินะครับ อันนี้ถ้าเป็นโฟมนะครับ ก็จะแพงหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ช่องที่สามถ้าหยอดหนึ่งบาทจะได้มาหนึ่งวินะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ เราก็กำลังเทสตู้กำลังจะตั้งค่านะอ่ะสมมุติว่า ผมหยอดไปสิบบาทนะครับ ปึ๊บอ่าหยอดสิบบาทแล้วก็หยอดอ่ากดน้ำกดฉีดน้ำนะครับ ตัวปั๊มฉีดน้ำปั๊มแรงดันก็จะเริ่มทำงานครับอ่าเดี๋ยวนี้มันก็จะเริ่มนับถอยหลังนะครับ เมื่อกี้หนึ่งบาทเท่ากับหนึ่งนาที เราหยอดไปสิบบาทก็เท่ากับสิบนาทีนะนี่สิบบาทเท่ากับสิบนาที ทีนี้ระหว่างที่เราฉีดน้ำอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็จะต้องไปฉีดโฟมตามถูกไหมครับ ทีนี้เงินเรายังเหลืออยู่อะเงินเรายังเหลืออยู่นะครับ เราจะทำยังไงดีเราก็กดหยุดก่อนนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อหยุดมันก็ stop นะครับ แล้วก็จะแจ้งว่าเงินเราเหลืออยู่เก้าบาทนะ ในระหว่างเนี้ย เราก็สามารถใช้เงินที่เหลือเนี่ยเอามาแบ่งให้การฉีดโฟมก็ได้นะครับ การฉีดโฟมนะ เพื่อที่จะเอาไปล้างรถนะครับ แล้วก็กดที่ฉีดโฟมเลยนะครับอ่า ซี เอส สอง เริ่มทำงานนะ อ่า โอเค อันนี้ตังไม่ถึงนะ เพราะว่าขั้นต่ำของฉีดโฟมก็คือสิบบาทนะ แต่ที่เราเหลืออยู่นี่ก็คืออ่าเก้าบาทนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะตั้งค่าใหม่ก็คือให้ทุกช่องเนี่ยเริ่มเป็นหนึ่งบาทนะครับ เริ่มทำงานที่หนึ่งบาทเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวตั้งค่าสักครู่นะ อ่า ทีนี้เดี๋ยว วิธีการตั้งค่าก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรื่องการตั้งค่าเนี่ยจะจะแยกเป็นอีกคลิปนะ เพื่อที่จะไม่ให้มัน ยืดเยื้อและยาวเกินไปนะครับ เราจะตั้งค่าค่าเงินนะครับของเอ่อช่องที่สองให้เป็นหนึ่งบาทบาทนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะตั้งเวลาน้ำประปาใหม่นะครับ ให้มันได้เยอะขึ้นสักหน่อยหนึ่งนะครับ เอาสักประมาณสามสิบวินะครับต่อหนึ่งบาท เพื่อที่จะได้น้ำเอาไปล้างรถเวลาที่เราล้างรถเสร็จนะครับ น้ำไป ฉีดล้างแล้วก็บันทึกค่านะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราหยอดใหม่นะครับ ผมมีเงินอยู่สิบบาทนะครับ ถ้า จะใช้กับการฉีดน้ำจะได้สิบนาที ถ้าใช้กับการฉีดโฟมนะครับ ก็จะได้เท่าไหร่ หนึ่งบาทได้สิบวินะครับอ่าถ้าได้ถ้าฉีดน้ำประปาหนึ่งบาทได้สามสิบวินะโอเคหยอดเหรียญไป สิบบาทขึ้นสิบบาทนะครับ แล้วก็กดทำการฉีดน้ำเลยปึ๊บนะครับ ก็จะได้มาสิบนาทีนะทีนี้มันก็จะนับถอยหลังเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ถัดมาเวลาที่เราฉีดน้ำจนรถมันชุ่มแล้วนะ เราก็จะฉีดโฟมนะครับ แล้วก็กด stop นะครับ กด stop จากปุ่มไหนก็ได้นะ ตัวนี้ อ่าเห็นไหม stop จากปุ่ม เรากดเริ่มปุ่มแรก เรากด stop ปุ่มที่สองได้ เหลือเงินอยู่เก้าบาทนะครับ ทีนี้เราต้องการฉีดโฟม ฉีดไปเลย อ่า เราก็จะได้มาหนึ่งนาทีนะครับ ถ้าถ้าสิบบาทได้มาหนึ่งนาทีก็อาจจะเยอะไปนะ อันนี้เราก็อาจจะต้องปรับลดนะครับ ก็อาจจะเหลือแค่หนึ่งบาทสักประมาณห้าวิอะไรประมาณนี้นะ แล้วแต่หน้างานนะครับผม อ่า เมื่อเราฉีดโฟมเสร็จแล้วนะครับ จนรถเรามีฟองเรียบร้อยแล้วเราก็กดหยุดนะครับ อ่า กดหยุด เราจะเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ เหลือเงินอยู่เจ็ดบาทนะครับ แล้วก็ไปฉีดน้ำต่อนะครับ ตรงนี้ อ่า ไม่ใช่ ระหว่างที่เราฉีดโฟมเสร็จเนี่ย เราก็จะถู ฟองน้ำให้กับรถเนาะทำให้ ทำความสะอาดรถ ไอ้ตรงนี้จะใช้เวลาประมาณสิบนาที ยี่สิบนาที สามสิบนาทีก็ได้นะครับ ตรงนี้ เมื่อ เมื่อเราล้างรถเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะฉีดอีกครั้งหนึ่ง ฉีดน้ำประมาณนี้ อ่า แล้วก็อันนี้เราเจ็ดนาทีนะ เจ็ดนาที ถ้าเจ็ดนาทีเนี่ย ถ้าเราก็เหลืออยู่ประมาณเจ็ดบาท เจ็ดบาทครึ่งนะ เรากดหยุด แล้วเราจะมาล้างน้ำประปานะครับ นี่ก็จะได้มาสามนาที มันก็จะเฉลี่ยแบ่งเงินกันได้นะครับ จะใช้ช่องไหนก็ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ ทีนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าระหว่างที่รอการหยุดเนี่ย แล้วให้ลูกค้าไป ล้างล้างรถอะไรประมาณเนี้ย ว่าต้องการให้หยุดกี่นาทีเพื่อที่จะเคลียร์ค่านะครับผม ก็ได้ตั้งแต่หนึ่งนาทีไปจนถึงเก้าสิบเก้านาที แต่เบื้องต้นแนะนำให้อยู่ประมาณสามสิบนาทีนะครับ สามสิบนาทีเนี่ยก็คือ เมื่อเวลาลูกค้า stop เนี่ยล้างรถถ้าไม่ถึงสามสิบนาทีก็ยังจะมีค่าเงินอยู่นะครับ แต่ถ้าเลยสามสิบนาทีไปก็ถือว่าเคลียร์ค่าไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวบอร์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะคล้ายๆอย่างนี้ อันนี้ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะ นี่ก็สำหรับตู้ล้างอัดฉีดหยอดเหรียญก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะมีสาม อ่า channel นะครับ ก็จะเป็นฉีดน้ำฉีดโฟม แล้วก็น้ำประปา หรือ เราจะมีสติกเกอร์ให้เปลี่ยนนะว่าตรงนี้จะเป็นเป่าลมก็ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับตู้ล้างรถหยอดเหรียญ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีการตั้งค่ามาให้ดูนะครับ แล้วก็ วิธีการต่อใช้งานจริงนะครับ ว่าต่อสามอย่างเนี่ยจะเป็นยังไง การทำงานจะทำยังไงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ